ไม่ได้กลิ่นหมาเลย ดีนะเนี่ย
เมื่อกี้ที่พ่อเขาบอกว่าบ้านไม่มีกลิ่นน้องหมาน้องแมวเลย คือใครที่แบบเลี้ยงน้องหมาน้องแมวอ่ะต่อให้เราอาบน้ำดีแค่ไหนเนาะมันก็จะมีกลิ่นสาบกลิ่นตัวเฉพาะของน้องหมากับน้องแมวเขาไว้นะคะ และแม่ไปเจอสิ่งนี้มาค่ะทุกคน นี่น้องคือเจลที่แบบใช้ดับกลิ่นสาบกลิ่นเหม็นของสัตว์เลี้ยงอ่ะภายในบ้านอ่ะทุกคนเขาจะเป็นกระปุกเล็ก ๆ แบบนี้เลยนะคะ พอเปิดเข้ามาใช่ไหม นี่นะ ก็ดึงอันนี้ออกนะคะ แล้วเขาก็จะมีฝามาให้ เป็นฝาที่แบบเป็นรูแบบเนี้ย เนี่ย มันจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ในเนี้ยจะเป็นเจล แล้วเขากำจัดกลิ่นจากต้นตอ ไม่ใช่เอากลิ่นน้ำหอมมากบนะทุกคน เขาจะดูดกลิ่นแบบกลิ่นเหม็นสาบกลิ่นอับกลิ่นไม่พึงประสงค์ภายในบ้านภายในห้องนอนของเราอะสามารถใช้ได้เลย1ขวดเล็ก ๆ แบบนี้นะคะ1ขวดเล็ก ๆ แบบนี้นะคะ ทุกคนใช้ได้นานถึง 90 วัน ขวดหนึ่งแบบนี้นะคะ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ ราคาเนี่ยอยู่ที่ 109 บาท แต่ว่าถ้าซื้อเป็นโปรโมชั่นนะคะ ซื้อ 2 แถม 1 แบบนี้มันคุ้มกว่าวางในห้อง ห้องน้ำห้องนอน ห้องนั่งเล่นได้เลย รับรองว่ากลิ่นหายแน่นอน เพราะอันเนี้ยก่อนที่แม่จะซื้อมานะคะ คือแม่ไปดูรีวิวจากคนที่เขาใช้จริง ๆ เขาบอกว่ากลิ่นน้องหมากลิ่นน้องแมวกลิ่นแม้กระทั่งกลิ่นหนูตายที่มันอับอยู่ในบ้านอ่ะ ตัวเนี้ยก็คือดูดกลิ่นได้หมดเลย แล้วตั้งแต่เราซื้อตัวเนี้ยมาใช้นะคะเพิ่งใช้ไปได้ประมาณแบบ1อาทิตย์อะเรารู้สึกว่า1อาทิตย์ที่เราใช้มา เปิดประตูบ้านเข้ามา ไม่ได้กลิ่นน้องหมา ไม่ได้กลิ่นเหม็นสาบหมาเลยอะพี่ๆ อันนี้ดีมากลองเอาไปใช้ก่อน ถ้าใครอยากลองแนะนำให้กดแบบ2แถม1เพราะราคามันจะถูกแล้วก็คุ้มกว่า และมันใช้ได้ทั้งห้องนอนห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องน้ำนะคะ ลองเลยใครที่มีน้องหมาน้องแมวอะเอาตัวนี้ไปใช้ราคาดี แล้วก็ใช้แล้วเห็นผลจริง ลองเอาไปใช้จะไม่ได้กลิ่นเหม็นกลิ่นอับกลิ่นสาบเลยทุกคนพิกัดตะกร้าด้านล่างนะคะ